ละครสั้น FC เรื่อง ปิดเทอมแล้วมาเที่ยวต่างจังหวัด เอ้ย มาอยู่ต่างจังหวัด
จะเป็นยังไงนั้น
ไปชมกันเลย อยู่เมืองกรุงก็น่าเบื่อ เรามาทำอะไรอย่างนี้ก็ได้ โอ้ยพี่ พี่อย่าโกงดิอย่าปั่นจักรยานตามฉันมันโกงแล้วนั่นมันจักรยานฉันด้วยนะ จักรยานเธอไม่มีเบรกแต่จักรยานฉันมีเบรกไง ออกไปจากจักรยานฉันเดี๋ยวนี้ แล้วปั่นคืนด้วยโอ๊ยทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยน้องตื่นยังจะเนี่ย เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนนะอุ้ยยังไม่ตื่นเลยเด็กคนนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวว่าจะทำอาหารสักหน่อยวันนี้ทำเป็น ผักบุ้ง
ไฟแดง
ใช่แล้วก็ไข่เจียวแล้วก็ต้มยำกุ้ง
ของโปรดฉันทั้งนั้นเลย
สามอย่างนี้โอ้ไม่มีวัตถุดิบนี่นะ นี่โมเดลแมกเกอร์ เดี๋ยวออกไปซื้อร้านเจ๊นวลหน่อยนะ วัตถุดิบแม่เป็นของน้ำปลาแล้วก็ไข่แผง แล้วก็เป็นผงชูรสแค่นี้พอ โอเคค่ะแม่ เร็วๆหน่อยนะจ๊ะ ค่ะ อากาศนี่มันร้อนจริงๆเลย แดดก็แรงแรงเฮ้ยกว่าจะถึงป้านวลครับอยู่ไหมเนี่ยป้านวล
อยู่จ้า อยู่จ้า รับอะไรดีจ้า
ป้านวลอยู่ไหน แต่ตัวหาย
อยู่หลังบ้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ บ้านป้านวลนี่น่าจิกไก่ไปสักตัวหนึ่งนะ บ้าเหรอพี่ วิเล่นหมากรุกได้เลยอะโอ้โอ้ยแม่นี่ ไม่อยู่อีกโอ้น้องๆ แม่พี่ไม่อยู่เลย ให้พี่มาขายแทนเอาอะไรจ๊ะ โอ้พี่กันใช่ไหมครับ ใช่จ้ะใช่จ้ะเอาอะไรดีจ๊ะ เออแม่ให้มาสั่งน้ำปลา ไข่หนึ่งแผงแล้วก็อ้ออีกอย่างหนึ่งก็เป็นผงชูรสค่ะ แต่เอาผักบุ้งด้วยนะคะ แล้วทีนี้ที่เหลือตังค์ที่เหลือซื้อขนมหมดเลยค่ะ ได้เลยจ้า นี่จ้า นี่จ้า ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ ผมมาทุกวันอยู่แล้วครับร้านนี้ <laughs> โอ้ยขึ้นห้องไปเล่นเกมต่อดีกว่า กลับมาแล้วค่ะแม่ กลับมาแล้วครับไหนได้อะไรมาบ้างจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวแม่จะทำอาหารเรานะไปนั่งรอได้เลย โอเคค่ะ โอเคครับ โมเน่ตื่นได้แล้วลูก พี่เขามาแล้วเนี่ย โมเน่ตื่นได้แล้วลูก อาบน้ำแปรงฟัน เดี๋ยวให้พี่โมเดลไปอาบน้ำแปรงฟันให้นะจ๊ะเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ทำอาหารแป๊บนึงเดี๋ยวมันไหม้ นี่โมเดลมาอาบน้ำให้น้องด้วยนะลูก ปลาเป็นปลาตายปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะ ปลาตายแปะ เอ้า นี่โมเดล มาอาบน้ำให้น้องด้วยนะลูก ไปเลย เอ้า ฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ ฉันจะเล่นเกม ไม่มีเอาอ่ะ ฉันจะไปหาเพื่อนฉัน ฉันไปหาเพื่อนละ แถวๆนี้แหละบ้านเขาเฮ้ย อยู่ที่นี่นี่มันสบายจังเลย ว่ามาคน ลาลาลาสระผมไหมโมเน่สระค่ะ ไปกันเถอะ นี่ เอาสบู่ถูให้นะชึบชึบชึบแล้วก็ชึบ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 
ว้าว
โอ้ฟองเยอะมากอุ้ยโดนหัวพี่แล้วเนี่ย ล้างก่อนชึบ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 
นะเอาสีอะไรอะ
โอเค เสร็จแล้วเอาชุดสีอะไรดีจ๊ะ เอาสีชมพูค่ะ โอเคเลย โอเค <coughs> เอ้าโมเดลแบเกอร์ไปไหนอ่ะจ๊ะลูก ไปหาเพื่อนค่ะ ติดเพื่อนมากเลยช่วงเนี้ยโอ้ยหมดเนี่ยรอแม่ทำกับข้าวกันเถอะโอ้ยขี้เกียจอะหิวด้วย ไอ้ไตเติ้ลมันก็บอกว่าวันนี้มันไม่อยู่บ้าน มันไปงานเลี้ยงเพื่อนเฮ้ยกลับบ้านก็ได้ว่าหิว พอดีเลย ลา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 ว่าวันนี้เน็ตไม่ค่อยดีนะเนี่ยไหนดูดิ ดูสัญญาณ เฮ้ย ก็ยังดีอยู่นี่นะว้าย เอาไหนที่ฉันอะโมเดล ไปนั่งนู่นปะ โอ้ย นั่งนี่ก็ได้วะ ฉันคุกเข่านั่งก็ได้ เฮ้ย พัดลมนี่มันเย็นจริงๆเลย นี่เป็นถึงขั้น เห็นไหมทุกคน นี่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  เกล็ดหิมะ โอ้แต่ทีวีเปิดช่องไหนแทบจะไม่ได้เลย
รุ่นเก่า
รุ่นเก่ามาก ทำไมแม่ไม่ซื้อใหม่สักทีเนี่ย เฮ้ย ลองชิมดูจ้ะ อร่อยไหมจ๊ะ หือ อร่อยมากเลยค่ะ ส่วนของน้องโมเน่ นี่ แล้วก็ไปนอน โอ๊ย ออกไป แย่งที่น้องทำไม โห แม่ผมนอนนิดนอนหน่อยก็ไม่ได้ ที่ตัวเองอยู่ตรงนั้นจ้ะ โอ๊ย ก็เตียงนี้มันร้อนนี่มันไม่มี ก็ห้องนี้มันร้อนอ่ะ โอ้แต่ดีนะยังมีพัดลม ลืมเปิดเมื่อกี้ขอโทษที่วีน เพราะว่าห้องนี้มันมีอากาศถ่ายเทผมอยากดูวิวอ่ะแม่ ปิดหน้าต่างไม่ให้น้องดูวิวแล้ว เฮ้ย ผมไม่กินหรอกข้าว เฮ้ย กินดิ เฮ้ออร่อยมากเลยอะโมเดล อาหารที่เมืองไม่อร่อยขนาดนี้เลยนะ ไม่อร่อยเท่าแม่เราทำ ณตอนกลางคืน ฉันนอนก่อนนะพี่ เออเชิญเลย
ฟ้าโอ้ย
ณตอนเช้า มามามาเด็กๆ เดี๋ยวเตรียมตัวไปวัดกันเลยนะ เดี๋ยวแม่จะเอารถไป มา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 ทำบุญที่วัดกันเถอะ ค่อยๆเดินนะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้าจุ๊บ